สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุน ครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าความรักของชาวมิถุนจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาวมิถุนอีกครั้งนะคะ ขอให้ทุกท่านเป็นปีรุ่งเรือง เป็นปีของความเจริญรุ่งโรจน์นะคะ เป็นปีที่พลิกร้ายกลายดีนะคะ ปีนี้ชาวมิถุนค่ะนะคะ อันดับแรกก่อนนะ ครึ่งปีแรกอย่างน้อยๆ คุณได้ดาวพฤหัสนะคะ ย้ายมาทับชะตาคุณค่ะ ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์พิเศษมากๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามากๆ คือบุญวาสนาส่งเสริม นะคะ แล้วก็ได้ทั้งตำแหน่งอุจจาวิราชด้วยนะคะ ชาวมิถุนครึ่งปีนี้ทำอะไรนะคะ ก็จะมีโอกาสที่ดีนะคะ โอกาสดีเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะหนึ่งปี เพราะตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะกะปลายปีไปแล้ว ดาวพฤหัสก็จะได้ไปอยู่ในตำแหน่งมหาอุดด้วย ย้ายข้ามราศีอีกนะคะ ก่อนที่จะเดินถอยหลังนะคะ ตรงนั้นน่ะ ก็จะมองในมุมมองว่าปีนี้ทำอะไรตั้งใจทำโอกาสรับทรัพย์ โอกาสรับเงิน โอกาสเฮง โอกาสรวยมานะคะ อ่า ใครที่ทำงาน ตำแหน่งโอกาสมาทั้งนั้นนะคะ ชื่อเสียงเกียรติยศ ตำแหน่งหน้าที่การงาน การติดต่อใครก็แล้วแต่ก็จะได้แต่ผู้คนส่งเสริมอุปถัมภ์ เพศตรงข้ามส่งเสริมอุปถัมภ์ได้ ความรักนะคะ ความรักชาวโสด ชาวโสดปีนี้จะเป็นปีของการได้คู่ นะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณติดต่อเจรจาอะไรใดๆกับใคร ก็จะมีโอกาสสมหวังสมปรารถนานะคะ ชาวโสดปีนี้นะคะ จะเป็นปีของการได้คู่ นะคะ คนที่มีปัญหาความรัก ก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายนะคะ อยากจะบอกว่า ใครที่ไม่ใช่คู่นะคะ ต่อให้คุณอยู่กินกัน หรือเป็นแค่แฟนกัน จะมีจุดเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีจุดเปลี่ยนแปลงบางท่านต่อให้อยู่กินกันก็อาจจะหมายถึงมีจะมีเกณฑ์การเลิกลาหย่าร้างได้ นะคะ ใครที่ไม่ใช่คู่ต่อกันนะ นะคะ ในครึ่งปีนี้นะคะ ส่วน ใครที่เป็นคู่กัน นะคะ ก็ไม่แคล้วกันไปไหนนะคะ ใครที่เป็นคู่กันเนี่ยก็จะต่อให้ห่างเหินก็ต้องมีการกลับมาคุยกันนะคะสำหรับใครที่ไม่ใช่คู่กัน คู่รักครอบครัวนะคะ คู่รักครอบครัวค่ะ ก็จะส่งเสริมกันและกันนะ นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วบางท่านก็จะมีโชคด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวมิถุนค่ะ ครึ่งปีค่ะของคุณจะเป็นยังไงบ้าง การทำนายไพ่ยิปซีอาจจะไม่ตรงกับบางท่านนะคะ เพราะเป็นการทำนายแบบสาธารณะนะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวม การเปิดภาพแบบกว้างๆนะคะ มาดูกันค่ะ มิถุนค่ะ โอ้มิถุน ครอบครัว อยากจะคิดเริ่มต้นทำอะไร น่าจะมองในมุมมองของอุปสรรคปัญหามันน่าจะเริ่มคลี่คลายไหม นะคะคิดอยากจะทำอะไรคู่ส่งเสริมนะคะตรงนี้ อุปสรรคปัญหามันน่าจะเริ่มคลี่คลายไปได้นะคะของชาวมิถุน จะมองในมุมมองว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวหรือค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นการลงทุนการทำอะไรใหม่ๆบุกเบิกอะไรใหม่ๆเป็นเรื่องของธุรกิจกิจการร้านค้าร้านขายต่างๆนานา ย่อมส่งผลดีในเรื่องของการเงินกับคุณค่ะ นะคะ ในเรื่องของการเงินการทองนะคะการทำงานการทำงานในบริษัทเป็นพนักงานต่างๆนานา คุณก็จะได้ใครสักคนหนึ่งเป็นผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีก็ได้เข้ามาส่งเสริมนะคะอ่ามันมีจุดเปลี่ยนนะมันมีจุดเปลี่ยนนะคะโชคมาค่ะเต็มๆเลยค่ะโอกาสชีวิตมาก็หมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าปัญหาอุปสรรคมันเริ่มคลี่คลายแล้วสิ่งที่คุณเจอปัญหานะคะเป็นครึ่งปีที่คุณจะต้องแบบว่า เรามองว่าคุณจะต้องมีพละกำลังหมายถึงกำลังใจหมายถึงการต่อสู้ต่างๆนะคะหมายถึงการจุดเริ่มต้นต่างๆ ครึ่งปีนี้จะมีโชคใหญ่ นะคะบางท่านกำลังจะมีโชคใหญ่บางท่านจะมีโอกาสในความสำเร็จอะไรใหญ่ๆบางท่านจะมีเกณฑ์การลงทุนธุรกิจนะคะการขยับขยายธุรกิจต่างๆนานานะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้การงานคู่รักครอบครัวการงานของชาวมิถุนมีโอกาสความสำเร็จความเจริญ ได้งานคู่ขนานงานที่ใช้ความรู้ที่ใช้ความสามารถจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตน นะคะงานสายทางวิชาชีพบางวิชาชีพต่างๆก็จะนำพาโอกาสมาสู่ตนด้วยทั้งความสำเร็จทั้งโอกาสทั้งโชคด้วยนะคะของชาวมิถุนครึ่งปีนี้จะเป็นครึ่งปีของการมีโชคคู่รักครอบครัวนะคะคู่รักครอบครัวจะไม่ทายแตกแยกใครที่มีปัญหาเดี๋ยวไปฟังในตำแหน่งของคนที่มีปัญหา นะคะอ่าส่วนบางท่านก็จะได้โชคอะไรใหม่ๆของใหม่เข้าบ้านได้ นะของใหม่นู่นนี่นั่นที่สำคัญมากๆเลยแค่อยากจะบอกว่าปีนี้ นะเป็นปีของเงินนะคะเป็นปีของเงินคุณจะมานะคะเอ่อการติดต่อการเจรจาต่างๆนานาย่อมส่งผลดีกับคุณมากๆนะคู่ค้าคู่ธุรกิจต่างๆนานาเนี่ยจะนำพาความเจริญนำพา เขาเรียกนำพาเงินมาให้งานนำพาเงินนะคะตรงนี้นะ แล้วก็ครึ่งปีนี้ชาวมิถุนกำลังจะมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่างด้วยสำหรับคู่รักครอบครัวเนี่ย นะเรื่องดีๆเกิดขึ้น นะเรื่องดีๆเกิดขึ้นข่าวดีเกิดขึ้นแต่ก็ระวังนิดนึงนะคะระวังในเรื่องของอะไรก่อนที่ดาวจะย้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายของใครล่ะของผู้ใหญ่ในครอบครัวได้ของ อ่า แฟนได้ นะคะได้หมดนะคะ ส่วนบางท่าน จะมีการได้บ้านได้ทรัพย์ได้สินค่ะ หรือคุณได้มาเป็นทรัพย์ ทรัพย์สินของคุณเองก็ได้หรือคุณมีที่ทางที่ดินแต่คุณอยากจะทำอะไรไปเกี่ยวข้องกับที่ทางที่ดินตรงนี้นำพาโอกาสก็อาจจะไปถึงการได้ได้เปิดร้านค้าได้เปิดอะไรของคุณเปิดบริษัทอะไรของคุณก็ว่ากันไปนะคะแต่เป็นครึ่งปีที่เงินมาทั้งนั้นเลยอ่ะคู่รักครอบครัวเด่นมากๆรอบสิบสองปีค่ะนะคะมาได้ตำแหน่งเกณฑ์บุญเก่าเกณฑ์วาสนาบุญเก่าส่งเสริมนะคะเขาเรียกว่าองค์เกณฑ์นะคะตรงนี้ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ใครที่ไม่ใช่คู่ จะมีจุดเปลี่ยน นะคะต้องบอกแบบนี้นะใครที่อยู่กันแล้วทุกข์ อยู่เพราะกรรมอยู่เพราะทุกข์ หรือ ใครที่มีความลับปกปิดต่อกันมากๆเลยอะนะคะจะมีจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วย นะคะคู่ใดก็ตามที่มีความลับความลับปกปิดต่อกันนะคะแล้วก็เขาก็ฟ้องมาด้วยว่าใครต่อให้อยู่กินกันนะคะ ก็จะมีในเรื่องของนิตินิติกรรมนิตินัยการเลิกรากันหย่าร้างได้นะคะอันนั้นคือคนที่มีปัญหาต่อกันด้วยนะคะต้องเข้าใจนะนะคะไม่ได้ทำนายของคนที่รักดีๆนะ นะคะรักที่มีปัญหาปกปิดปิดบังต่อกันเนี่ย นะคะตั้งแต่ปลายปีไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยนะคะหรือความรักที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนถ้าเขามีตัวจริงเสียงจริง ก็ระวังนิดนึง นะคะระวังระวังตัวจริงเขารับรู้แล้วเดี๋ยวคุณจะเกิดปัญหาได้ด้วยนะคะตรงนี้หรืออารมณ์ประมาณว่า คุณเป็นตัวจริงเสียงจริงก็เถอะ แต่ความรักตรงเนี้ยมันอยู่อย่างระแวงตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันต้องนั่งคอยระแวงคอยจ้องจับผิดคอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือมันเป็นปัญหามาระดับหนึ่งละนะคะอึดอัดมาพอสมควรละ พฤติกรรมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะมีความปกปิดปิดบังต่อกันนะคะมีเรื่องของการทะเลาะกันการไม่เข้าใจกันบ่อยๆใครที่ไม่ใช่คู่ต่อกันก็ต้องจบจากกันนะคะต้องจบจากกันอ่ะทีนี้ มาดูคนคนนั้นของคุณค่ะ ความลับ ทางเลือก ความสัมพันธ์เขาไปติดใครอ่ะเขาไปติดเด็กหรือเปล่า หรือเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่า หรือระหว่างคุณกับเขาก็ได้ เป็นความรักที่มันไม่ชัดเจนได้ ก็หมายถึงเขาก็ต้องมีตัวเลือก ความรักพัวพันกันสามคนรู้เรื่องหมด ไม่มีความลับในโลก นะคะอะไรต่างๆนานาที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ความรักพัวพันกันสามคนเนี่ยความลับจะไม่มีในโลกจากนี้ไป นะคะ ตรงนี้ อ่า ยื้อกันแล้ว ยื้อกันไป ยื้อกันมา สุดท้ายท้ายสุดก็หมดแรงยื้อนะคะ ตรงนี้เขาฟ้องมาแบบนี้นะ มันเกิด มันเกิดจากสาเหตุอะไร ความลุ่มหลง ความมัวเมา ความลับปกปิดปิดบังต่อกันได้ นะคะ ก็ว่าก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายด้วยนะคะ อยู่ในภพวินาศอีกนะคะ คืออะไรที่มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับ แบบฉับพลัน แบบเปลี่ยนแปลง ก็คือเรื่องของแฟนนี่แหละนะคะ ใครที่ยื้อต่อกัน ใครที่มีเรื่องราวของความอึมครึม ความไม่ชัดเจน หรือใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของ อย่างเงี้ยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ การจบ จะเกิดขึ้น การจบจะเกิดขึ้น อ่า ส่วน เขาฟ้องมาว่าตัวเขาโลกสองใบค่ะ นะคะ เขารู้สึกว่าเขากับคุณเนี่ยอาจจะมีอะไรที่มันไม่ค่อยเข้ากันก็ได้ หรือมันอาจจะมีอะไรที่มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่า พอเวลามีปัญหาไม่ยอมคุยกันรู้เรื่องอย่างเงี้ย นะคะ เราก็เลยมองว่าเขาอยากจะไปพัฒนากับคนอื่น หรือเขากำลังพัฒนากับคนอื่น แต่เขาปกปิดกับคุณ แต่ณวันเนี้ยถ้าความลับมันแดงขึ้นมาละ เขาต้องเลือกความรู้สึกของตัวเองค่ะนะคะ ก็เลยหมายถึงว่า คนที่เขาหัก ปกปิดกับคุณนี่แหละนะคะ คนที่เขาปิดบังคุณนั่นแหละค่ะนะคะ เขาก็ มีโอกาสมากๆเลยที่เขาจะไปเริ่มต้นกับคนนั้นนะคะ ตรงนี้นะ มันคือความชัดเจนตรงนี้แหละนะคะ ตรงที่ว่า เออมันหนึ่งแหละ มันหมดหมดใจด้วยเอาง่ายๆนะคะ มันเบื่อเบื่อมันอยากอยากมันเบื่อหน่ายต่อกันอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นในเรื่องของความ และก็บางคู่ จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเป็นผลประโยชน์ ไม่ลงตัวได้ไหม ได้นะคะ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องการทางเลือกนั้น ทางเลือกนั้นอาจจะให้อะไรมากกว่า หรืออาจจะมีอะไร support ดูแลเขามากกว่า หรือเขาอาจจะมีผลประโยชน์อะไรมากกว่า มันก็จะเกิดขึ้นทั้งนั้น นะคะ ตรงนี้คนที่ไม่ใช่คู่ต่อกัน คนที่เป็นคู่กรรม ห่างเหินค่ะ ปีนี้หลายราศีนะคะ จุดเปลี่ยนนะ ชาวมิถุนเนี่ย อืม ก็มองว่ามีเปลี่ยนเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะ ยิ่งใครคบค้าสมาคมกันเฉยๆ เป็นแค่แฟนกันเฉยๆอย่างเงี้ย นะคะ แล้วคนของเราแฟนของเรา เอ๊ะ เขามีเขามีการแบบว่าปกปิดปิดบัง ไปกิ๊กกักนู่น ไปกิ๊กกักนี่ อันนั้นจุดเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ จุดเปลี่ยนแปลงมา แล้วก็บางท่านเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับด้วย เพราะบางท่านเนี่ยระแคะระคายกันมาตั้งนานแล้ว แล้วก็บางท่านก็มีปัญหากันมาตั้งนานแล้วนะคะ อ่า เขาฟ้องมาว่าแนวโน้มอนาคตอันใกล้นี้ภายในครึ่งปีนี้ ถ้าใครที่อยู่ในปัญหาของความรักที่ไม่ซื่อสัตย์ ที่มีเรื่องราวของการคิดไม่ซื่อสัตย์ การลับหลัง การไปมีคนอื่นนะ คุณอาจจะรู้สึกก็ได้ว่า เอ้ย เขาก็คงยังไม่พร้อมกับคุณหรอกนะคะ อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ หรือเขากับคุณเราพยายามเหนื่อย เราอดทนมา ทั้งทั้งที่รู้ ทั้งทั้งที่รู้ว่าเขามีอะไรเงื่อนงำ ปกปิดปิดบัง ณปัจจุบันนี้นะคะกลับมองว่า กลับมองแบบนี้กลับมองว่าชาวมิถุนน่ะจะรู้สึกได้ว่าความหวังของคุณน่ะ โอกาสมันไกลออกไปทุกทีละ นะคะคิดว่าเขาจะแก้ตัวได้คิดว่าเขาจะทำอะไรให้มันดีขึ้นได้แต่สรุปสุดท้ายยิ่งพยายามมันยิ่งเหนื่อย นะคะยิ่งทุกข์ร้อนใจนะคะตรงนี้ก็ระวังจุดเปลี่ยนนะคะระวังจุดเปลี่ยน ส่วนบางท่านนะคะส่วนบางท่านที่เป็นคู่กันจริงๆมันน่าจะเป็นจังหวะของ ของปลายปีนะนะคะคู่กันจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ว่า ก็อาจจะมีการคุยกันนะ นะอาจจะมีการกลับมาคุยกันได้แต่อันนั้นมันน่าจะเป็นอนาคตไกลๆมากๆเลยอันนี้เอาแค่ครึ่งปีว่าเอาแค่ครึ่งปีว่าถ้าใครที่ไม่ใช่คู่ นะคะอาจจะมีการห่างเหินจุดเปลี่ยนแปลง การเลิกลา นะคะส่วนใครที่แบบว่ายังยื้อกันต่อได้ก็อาจจะมีการกลับมาคุยกันแต่การกลับมาคุยกันตรงนี้ อยากจะบอกว่า มันก็ไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นหรือเปล่า นะคะหรือต้องใช้ความพยายามทำให้ความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นนี่คือแนวโน้มอนาคตนะหรือคุณรู้สึกว่าคุณต้องพยายามล่ะอ่ะคุณก็ลองพยายามดูก็ได้นะคะลองพยายามดูค่ะก็จะได้รู้ว่าอ่ะ ปีนี้นะคะปีนี้ถ้าใช่มันก็จะใช่ถ้าไม่ใช่มีจุดเปลี่ยนแปลง นะถ้าไม่ใช่ก็ต้องมีจุดเปลี่ยนแปลงอยู่ดีทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆนะคะไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆนะคะ และอาจจะหมายถึงอะไรจุดเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คนที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณหรือคู่ของคุณเขาเข้ามาแทนที่ นะคนที่ไม่ใช่ก็ต้องออกไปค่ะนะคะ ฝั่งเขา รักแต่ตัวเอง รักแต่ความรู้สึกของตัวเอง เขาอาจจะรู้สึกถึงความกดดันอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าระหว่างเขากับคุณเขาไม่ค่อยมีความสุขมันก็เลยทำให้เขามีอะไรที่มันลับหลังไม่ซื่อสัตย์ปกปิดปิดบังทั้งนั้นเลยค่ะหรือใครก็ตามที่อยู่ในวังวนของความรักที่มันไม่ชัดเจนไปไหนไม่พัฒนาไปไหนเขามีทางเลือกของเขานะคะเนี่ยบอกมาว่าเขามีทางเลือกนะคะทางเลือกของเขาที่เขาต้องการเลือกเองเพราะฉะนั้นจุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเพราะทางเลือก หรือจุดเปลี่ยนเพราะทางเลือกด้วยเพราะจับโปะได้ด้วยเพราะความลับมันแดงขึ้นมาด้วยนะคะก็ต้องเป็นจุดเปลี่ยนค่ะนะคะแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนอ่ะเหมือนกับว่าทำไมเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขแปลกๆหรือเขาต้องการปรารถนาคนอื่นหรือเขามีคนอื่นมาสร้างสีสันในชีวิตหรือเขามีคนอื่นที่เข้ามาส่งเสริมอะไรเขาบางอย่างได้ไหมได้นะคะเขาอาจจะไปพัวพันติดพันคนมีตำหนิก็ได้นะคะตรงนี้ได้หมดนะคะที่สำคัญ แนวโน้มอนาคตของเขาเหรอการเปลี่ยนแปลงเขาคาดหวังว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ย กับคนอื่น น่าจะมีอะไรที่มันพิเศษน่าจะมีอะไรที่มันดีขึ้นน่าจะมีอะไรที่เขาหวังเป็นไปอย่างอย่างอย่างที่เขาหวังในใจนะคะเขาอาจจะหวังอะไรมากมายแต่เขาหวังในใจค่ะ นะคะตรงนี้นะ หวังโอกาสหวังโชคหวังอะไรก็แล้วแต่เขาหวังทั้งนั้นเลยจุดเปลี่ยนแปลงนะคะโดยที่เขาไม่สนใจหรอกค่ะว่าคุณจะมีความทุกข์ หรือคุณจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขา หรือเขาไม่สนใจหรอกค่ะว่า คุณจะรักเขามากมายขนาดไหนเขาก็รู้ว่าคุณมีใจรักมากมายแต่ถึงเวลาณวันนี้นะคะเขาอยากจะทำอะไรที่ตามอำเภอใจของตัวเองไง นะความตามความรู้สึกของตัวเองอะนะคะตรงนี้เกิดขึ้นแต่ส่วนคู่ใดที่เป็นคู่ต่อกัน ทะเลาะไม่เข้าใจ ห่างเหินผิดใจนะคะ ก็เดี๋ยวก็มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันเคลียร์ใจกันได้นะคะก็ต้องใช้ความพยายามทนดูต่อไปทนต่อไปค่ะนะทนต่อไปก็คือทนแหละทนกับพฤติกรรมการเอาแต่ใจบ้างพฤติกรรมอารมณ์ร้อนบ้างพฤติกรรมแบบว่าคุยกันไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันบ้างนะคะพฤติกรรมว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมานั่งคอยระวังว่าเขามีคนอื่นนู่นนี่นั่น นะต้องทนต่อไปนะคะเขาก็ฟ้องมาว่าคุณต้องทนต่อไป มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะปี จังหวะเดือน ที่มันเกิดปัญหา ต้องใช้ความอดทน นะคะ แต่ใครอะที่ไม่ใช่คู่มันไม่มีความอดทนเพราะตรงนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนทันที บางท่านอะคุณรู้สึกคุณรักกันก็จริงอะแต่พอเวลาเปลี่ยนมันไม่ใช่อย่างที่คุณหวังไม่ใช่อย่างที่คุณคิดแล้วอะ มันคือความรักแบบลมๆความรักแบบพกลมความรักที่คุณหวังสร้างอนาคตหรือหวังอนาคตกับเขาแต่มันอยู่ในความหวังมันไม่เกิดขึ้นจริงรักกันก็จริงแต่มันไม่ใช่นะคะมันก็ไม่สามารถไปไปด้วยกันได้เพราะเวลาเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยน แล้วก็ใครก็ตามนะคะที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ มั่นคง ไม่มั่นคงต่อให้คุณพยายามขนาดไหน นะคะความสัมพันธ์ที่ก่อเริ่มเริ่มก่อหรือความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกเริ่มที่มันไม่มีความมั่นคงไม่มีความแน่นอนความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงแต่อย่างน้อยๆคุณก็รู้สึกได้ว่า คุณก็พยายามมาแล้ว นะคะกับความรัก อย่างน้อยคุณก็รู้สึกว่าคุณก็มีความสุขกับเขามาแล้วในความรักแต่ณวันนี้มันจะต้องเปลี่ยนแปลงอะนะคะมันก็จะต้องมันมันก็เรียกว่าอะไรอะ มันก็ต้องรู้สึกว่า ต้องอยู่ให้ได้ นะคะต้องอยู่ให้ได้นะ ชาวโสดมิถุนค่ะ ชาวมิถุนเป็นยังไงบ้างชาวโสดปีนี้ ขอให้ชาวโสดปีนี้เป็นผู้โชคดีมากๆนะคะ เอ่อน่าจะเป็นผู้โชคดีแหละนะคะน่าจะเป็นโชคดีก็สิบสองปีครั้งหนึ่งอะตัวเอง เพราะดาวพฤหัสก็คือดาวคู่ด้วย นะคะ อ้าว แต่ถ้าใครมีปัญหาคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปไหนนะเนี่ย ก็ยังกลับมาคืนดีกันนะ แต่ถ้าใครไม่ใช่คุณจะได้คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าๆเข้ามาค่ะ นะคะจะเข้ามาในชีวิตอ่าบางท่านก็อาจจะหมายถึงอะไร หมายถึงคนคนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิง บางท่านได้คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่า บางท่านมีความรู้สึกคอมมอนเซนส์ว่าตนนี้เหมือนเคยผูกพันกันมาเขาเรียกคู่คู่บุญวาสนาคู่บุพเพนะคะแต่บางท่านก็ได้ในเชิงลักษณะคนเก่าๆได้แล้วก็ในบางเคสก็จะได้ในเชิงลักษณะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิง อ่าถ้าในบางเคสอยู่ในวัยที่แบบว่าสี่ห้าสิบอัพแน่นอนค่ะคนมีตำหนิ นะคะ คนในสายงาน ใครที่ทำไปเกี่ยวข้องกับงานงานแบบมีตำแหน่งก็คือคนในสายงานด้วย นะคะตรงนี้โอกาสความรักมานะทางเลือกใหม่การเริ่มต้นชีวิตใหม่จุดเปลี่ยนครั้งใหม่อย่างน้อยๆเขามาให้ความหวังให้พลังกับคุณค่ะนะคะอย่างน้อยๆมาให้ความหวังให้พลังทำให้เรารู้สึกว่า เรายังมีความหวังในเรื่องของความรักทำให้เรามีอารมณ์อารมณ์ในเรื่องของอะไร อารมณ์แบบเขาเรียกว่าอารมณ์กำลังใจอะนะคะอารมณ์กระตุ้นตัวเองว่า ความรักครั้งนี้ฉันไม่อยากจะปล่อยให้ลอยนวลอย่างเงี้ยนะคะความรักเข้ามาแล้วก็เป็นความรักที่ส่งเสริมด้วยนะคะ สายรัฐใครทำงานที่แบบมีตำแหน่งหรือใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับราชการก็จะมีโอกาสแบบนั้นด้วยเช่นกันก็น่าจะเป็นสายงานเดียวกัน แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือการจะตกการเจรจาคู่ค้าคู่ธุรกิจต่างๆนานาเนี่ยนะคะได้หมดมาจากคนมาจากชีวิตประจำวันที่คุณต้องพบเจออย่างเงี้ยได้ทั้งนั้น นะคะของชาวมิถุน โอ้มาแล้วค่ะความรักนะคะ ทำให้คุณมีโอกาสได้ตื่นเต้นได้เร้าใจนะพบรักทางเลือกใหม่เข้ามานะคะ อ๋อแล้วบังเอิญว่ารักทางเลือกใหม่จะเข้ามาในลักษณะส่งเสริมคุณด้วยนะ นะคะส่งเสริมค่ะ ส่งเสริมในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจกิจการต่างๆนานา นะคะ ครึ่งปีนี้บางท่านจะสุขสมหวังความรัก และความรักครั้งนี้อาจจะมีในเรื่องของการพัฒนาการสร้างความสำเร็จการสร้างอนาคตการสร้างครอบครัวด้วยชาวมิถุนสำหรับชาวโสด ใครคบหากันมายาวเออใครคบกันแล้ว นะคะคุณอาจจะโสดแต่คุณมีการคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว นะคะถ้าคุยกันแล้วไม่ถ้าไม่ใช่ คุณก็ต้องมีจุดเปลี่ยนนะต้องบอกก่อนนะที่มันยังไม่ชัดเจนที่คุณกับเขายังไม่ได้เป็นแฟนกันเนี่ยนะคะก็ต้องมีจุดเปลี่ยนทางเลือกใหม่อยู่แล้วค่ะนะคะทางเลือกใหม่คนที่ใช่ก็จะเข้ามาแทนที่ นะคะตรงนี้ด้วยแต่ถ้าใครคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เอ่อแล้วใช่แน่นอนนะคะจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์มาสู่คุณนะคะเรื่องของโอกาสโอกาสความสำเร็จโอกาสความรักนะคะโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ ชาวมิถุน อ่าขอดูก่อนคืออะไร โอ้ ใครที่ไม่เปิดใจความรักเลย ไม่สนเพิ่งผิดหวัง เพิ่งทุกข์มา คุณก็อาจจะรู้สึกได้อะถึงโอกาสของตัวเองในเรื่องของความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง การเงินจะเข้ามา งานหนักเอาแต่เงินอย่างเดียวบางท่านในปีนี้นะคะแต่ที่สำคัญสุดท้ายท้ายสุดนะคะสุดท้ายท้ายสุดคุณก็ต้องได้พบรักอยู่ดีและบางท่านก็อาจจะหมายถึง มีในเรื่องของรักครั้งเก่าเข้ามาด้วยก็อาจจะหมายถึงคนที่เป็น มีปัญหาต่อกันน่ะนะคะห่างเหินกันไปแล้วก็น่าจะบางท่านถ้าเป็นคู่ก็ต้องกลับมา หากันอยู่ดีนะคะพบกันจนเจออยู่ดีวนกลับมาหรือตรงนี้อาจจะหมายถึงอะไร พรหมลิขิต คู่เก่า คู่แก่ คู่บุญเก่าคู่วาสนาเก่านะคะคู่พรหมลิขิตเก่านะคะความรักมานะคะของชาวมิถุนอ่ะมาดูบทสรุปก่อนนะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวมิถุนด้วยนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานนะ จุดเปลี่ยนในเรื่องของงานมานะคะ รอบสิบสองปีนะ ความรุ่งโรจน์อ่ะ ความสำเร็จ บางท่านจะได้รับทรัพย์ และบางท่านจะงานนำพาการเงินความเจริญมาให้ ความรักค่ะคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไปไหนแต่ถ้าใครไม่ใช่คู่ก็ต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง นะคะคนโสดมีโอกาสได้พบรักเก่ารักเก่าในที่นี้หมายถึงพรหมลิขิตเก่าด้วย หรือบางท่านก่อนหน้านี้ห่างเหินทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเลิกกันแล้วก็ถ้าเป็นคู่ก็ต้องมีการวนมาเจอกัน นอกเหนือจากว่าคนที่มีปัญหามากๆนะคะคนที่มีปัญหามากๆปีนี้เป็นปีเปลี่ยน นะคะเป็นปีเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะเป็นปีเปลี่ยนแปลงใครที่ไม่ใช่คู่ก็ต้องออกกันไปเพื่อให้ได้คู่เข้ามาเพื่อให้คนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆเข้ามานะคะคนโสดพบรักคู่พรหมลิขิตพบเนื้อคู่ นะคะเขาเรียกคู่พรหมลิขิตจริงๆคู่พบเนื้อคู่จริงๆคู่บุพเพจริงๆนะคะในปีนี้ด้วยก็น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวมิถุน ใครที่มีปัญหาเรื่องของการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยต้องระวังมากๆนะการแตกหักมันมานะ การไม่เข้าใจกันมานะคะการห่างเหินกันมานะคะตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวมิถุนโอ้ มาแบบ มันเรียกว่า อยู่ดีๆ เรื่องไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเนี่ย น่าจะประมาณนี้ค่ะความรักของชาวมิถุนครึ่งปีแรกนะคะขอให้ชาวมิถุนทุกท่านมีความสุขมากๆมีความสำเร็จสมหวังสมปรารถนารอบสิบสองปีที่ดาวพฤหัสจะได้องค์เกณฑ์พิเศษสำหรับชาวมิถุน เชื่อว่าชาวมิถุนหนึ่งปีที่ผ่านมาเหนื่อย หน่ายทุกข์ใจทำอะไรก็มีปัญหานะคะทำเขาเรียกว่าความดีไม่ปรากฏด้วยเดี๋ยวก็เจอปัญหาด้วยนะคะก็ ปีนี้เป็นปีของคุณแล้วนะรอบสิบสองปีนะคะขอให้ทุกท่านรวยเฮงรับทรัพย์รับโชคชาวโสดมีโอกาสได้คู่ได้สมหวังได้สมปรารถนาด้วยเช่นกันค่ะนะคะก็ใครที่เป็นชาวมิถุนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะพิมพ์สี่หกมาได้นะคะเพราะคลิปนี้เป็นคลิปความรักดาวประจำตัวคุณคือเลขสี่นะคะก็พิมพ์สี่หกจะได้รับทราบว่ายังมี เอฟ ซี ที่ยังติดตามกันอยู่นะคะแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านไม่ว่ากัลยาณมิตรที่ดีส่งกำลังใจที่ดีเข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามานะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและคาดหวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่ นะคะก็ขอให้เป็นกัลยาณมิตรส่งเสริมกันแบบนี้ ต่อเนื่องไปนะคะขอให้ทุกท่านเจริญก้าวหน้าสำเร็จรุ่งโรจน์สมหวังสมปรารถนาที่สำคัญเฮงรวยค่ะสวัสดีค่ะ